สวัสดีค่ะ ช่องของสวนสามสีนะคะ คลิปนี้ก็จะพามาชมแม่พันธุ์นะคะ ของที่สวนแม่ค้าได้ลงกระถาง10 นิ้วไว้นะคะ อันนี้ก็คือรวมฟอร์มไว้นะคะ เป็นสีเทพารักษ์นะคะ เป็นไม้เก่านะคะ อันนี้หัวเขามีแต่หัวโตๆนะคะ แม่ค้าใส่ลงไป 4-5 หัวนะคะ ก็คือขึ้นมาในกระถางเดียวนะคะออกดอกแล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็ เป็นไม้ สวยนะคะ เป็นไม้เก่าไม้โบราณนะคะ สีเทพารักษ์นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับสีเทพารักษ์นะคะ ที่สวนไม่มีจำนวนนะคะ เพราะว่าแม่ค้าหยุดทำจำนวนไปนะคะ สีเทพารักษ์นะคะ แล้วก็ จะมีในส่วนของที่แม่ค้าได้มาในนามของเสน่หานะคะ เสน่หาเป็นไม้โทน ใบกลม เป็นใบกลมใหญ่ แล้วก็เป็น เขียวด่าง น้ำตาลเข้ม เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ มีบางต้นนะคะ ที่แม่ค้าเห็นเหมือนจะแผงอะค่ะ ก็คือมีป้ายเหลืองมานะคะ มีเหลืองเข้านะคะ เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะเก็บไว้ทำจำนวนนะคะ ดูว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ อันนี้แม่ค้าไปค้นไปศึกษาดูนะคะ ก็ไม่หาไม่เจอนะคะ ที่ว่าชื่อเสน่หานี้ไม่รู้ว่าเป็นชื่อลอยหรือเปล่านะคะ หรือว่าได้จดทะเบียนมาหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแต่ตอนที่ซื้อมานะคะ คนที่ขายให้แม่ค้าเขาบอกว่าชื่อเสน่หานะคะ แม่ค้าก็จำมาแล้วก็ติดป้ายมาว่าเสน่หานะคะ ต่อมาก็ติดกันนะคะ อันนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะ อันนี้เป็นฟอร์มกอนะคะ สวยมากเลยค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เป็นไม้ใบ เป็นไม้กระดูกโทนน้ำตาลนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ แล้วก็จะมีสุนทรภู่นะคะ ที่แม่ค้ายกออกมาไว้นอกตู้นะคะ เอามาจัดฟอร์มไว้นอกตู้นะคะ สุนทรภู่เป็นไม้ใบแข็งนะคะ ก้านแข็งใบแข็งแรงนะคะ แล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์ที่สวนรู้สึกว่า กระถาง4 นิ้วต้นเล็กจะหมดนะคะ จะหมดนะคะ มีแต่ไซส์โตที่แม่ค้ายกมาไว้นอกตู้นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ พอโตเขาจะกัดออกมาใบเป็นลายไทยแบบนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะ เป็นยักษ์ทศกัณฐ์นะคะ แล้วต่อมาก็จะมีเป็น ฟ้าเพียงดินนะคะ ฟ้าเพียงดินนะคะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะแตกต่างกันนะคะ มันเขาจะคล้ายๆกับนกสดายุอะค่ะ แต่ว่านกสดายุเขาจะเม็ดใหญ่กว่า แล้วก็ห่างกว่า อันนี้ก็คือมันจะเม็ดถี่ และถ้ากัดสีได้แดดดีๆนะคะ เขาจะออกสีน้ำตาลไปเลยค่ะ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เพราะแม่ค้ามาถ่าย นี่ก็เกือบจะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็คือพระอาทิตย์หมดแล้วนะคะ สงสัยจะไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือไก่สุดสงวนนะคะ ไก่สุดสงวนที่สวนก็ไม่มีจำนวนนะคะ หมดไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมีสอพิญญาที่เป็นไม้เก่านะคะ สอพิญญาก็ไม่มีจำนวนนะคะ แม่ค้าไม่ได้ทำจำนวนไว้นะคะ แล้วก็ที่เห็นขาวๆใบใหญ่ๆนี้ก็คือเป็นบ่อเงินนะคะ อันนี้มีจำนวนนะคะ ต้นลูกนะคะ กระถาง4 นิ้วแบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะ แล้วก็ ในส่วนของพานาลายนะคะ พานาลายแม่ค้ามีจำนวนนะคะ กระถางละ50 บาท กระถาง6 นิ้วนะคะ ใครสนใจจำนวนเยอะคุยกันหลังไมค์ได้นะคะ ลดได้นะคะ ลดได้แถมได้นะคะ ในส่วนของพานาลายนะคะ แล้วก็จะมีนำโชคนะคะ ในส่วนของนำโชคนะคะ มีจำนวนนะคะ อันนี้ก็คือแม่ค้ายกออกมาฟอร์มไว้นอกตู้นะคะ ไว้ทำจำนวนต่อไปนะคะ แต่มีว่ามีกระถาง4 นิ้วแบ่งอยู่ที่50 บาทนะคะนำโชคนะคะ แล้วก็มีสหเดชะนะคะ สหเดชะนี่ก็คืออยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ ต้นสูงแล้วนะคะ50 บาทนะคะ แล้วก็จะมีปีกกินรีนะคะ ในส่วนของปีกกินรีที่สวนมีจำนวนนะคะ แล้วมีกระถาง6 นิ้วแบบนี้นะคะ แม่ค้าแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะ ปีกกินรีนะคะ แล้วก็มีกระถาง10 นิ้วเป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่700 บาทหัวใหญ่เท่ากำปั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมี พรหมฤาษีนะคะ พรหมฤาษีนะคะ อันนี้ก็คือแม่ค้ายกออกมาไว้นอกตู้นะคะ มีกระถาง4 นิ้วแบ่งอยู่นะคะ100 บาทนะคะ พรหมฤาษีก้านเขาจะสีแดงนะคะ เป็นไม้ด่างเขียวด่างแดงนะคะ แล้วก็คือจะมีพรหมฤาษีนะคะ ในส่วนของพรหมฤาษีจะก้านแดงนะคะ ถ้าเป็นมัคควานนะคะก้านจะเป็นสีสายบัวนะคะ จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าคือแม่ค้าปล่อยในราคาเดียวกันนะคะ100 บาทในกระถาง4 นิ้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไซส์แม่พันธุ์ที่แม่ค้ายกออกมาไว้นอกตู้นะคะ เพื่อให้เขามีหัวนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าก็จะเอาไว้ทำจำนวนต่อไปนะคะ ต่อมา ก็จะเป็น ในส่วนของ นี้ เปเปอร์มินต์นะคะเปเปอร์มินต์นะคะบางส่วนเรียกว่าหนุมานคุกฝุ่นนะคะในส่วนของเปเปอร์มินต์นะคะที่สวนมีจำนวนนะคะกระถาง4นิ้ว50บาทค่ะ แล้วก็จะมีหงสุวรรณนะคะในส่วนของหงสุวรรณก็มีกระถาง4นิ้วจำหน่ายนะคะ50บาทนะคะแล้วก็จะมีหงเหินนะคะในส่วนของหงเหินก็มีจำหน่ายนะคะกระถางละ50บาทกระถาง4นิ้วนะคะแล้วก็จะมีหยดเลือดนางพิมพ์นะคะหยดเลือดนางพิมพ์มีกระถาง4นิ้วแบ่งนะคะ50บาทค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตะละแม่กุสุมานะคะมีกระถาง4นิ้วแบ่งนะคะ50บาทแล้วก็จะมีจอมทัพนะคะจอมทัพไซส์ใหญ่ไซส์โตนะคะโตไวมากเลยนะคะแข็งแรงนะคะ แข็งแรงมากเลยนะคะแม่ค้ามีต้นแม่ไซส์ใหญ่เลยนะคะ จอมทัพนะคะ อันนี้ก็คือกลัวว่าเขาจะถูกลืมนะคะเป็นไม้ที่แข็งแรงใบแดงเข้มเงาวับเลยนะคะแม่ค้าก็เลยจะยกมาไว้นะคะอันนี้ก็คือต้นแม่ของเขานะคะจอมทัพนะคะ อันนี้ก็คือต้นลูกนะคะแบ่งอยู่ที่50บาทนะคะกระถาง6นิ้วนะคะอ๋อลืมบอกไปการส่งแม่ค้าส่งแบบเหมา50นะคะที่สวนไม่มีปลายทางนะคะ แล้วก็ ต่อมาจะมีปานวาดนะคะ ปานวาดนะคะเป็นไม้ใบกลมใหญ่นะคะ นี่กำลังจะออกดอกนะคะ ปานวาดนะคะมีกระถาง4นิ้วแบ่งอยู่ที่50บาทนะคะแล้วก็ จะมีเจริญกรุงนะคะในส่วนของเจริญกรุงนะคะมีกระถาง4นิ้วแบ่งอยู่ที่50บาทนะคะเป็นไม้ใบยาวนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะนี่คือเจริญกรุงนะคะอันนี้ต้นแม่พันธุ์ของเขานะคะ แล้วก็ จะมีในส่วนของเงินแสนนะคะเงินแสนนะคะ เป็นไม้กัดสีแดงนะคะสีชมพูแบบนี้นะคะใบสวยโทนสวยนะคะแม่ค้ามีกระถาง4นิ้วปล่อยอยู่ที่50บาทนะคะ แล้วก็จะมีเอกราชนะคะไม้โทนกัดสีชมพูนะคะ ก็คือมีกระถาง4นิ้วปล่อยอยู่ที่50บาทนะคะแล้วก็จะมีธิดาแม่กองนะคะธิดาแม่กองกระถาง4นิ้วปล่อยอยู่ที่50บาทนะคะ หนุมานจองถนนนะคะที่สวนก็มีกระถาง4นิ้ว50บาทนะคะ แล้วก็จะมีหลวงราชเสน่หานะคะมีกระถาง4นิ้วปล่อยอยู่ที่50บาทนะคะ แล้วก็จะมีสาวสะขวัญนะคะ เป็นบัวบอนของสวนวิภาดาที่จังหวัดสระแก้วนะคะ อันนี้ก็คือแบ่งปันให้มานะคะ แม่ค้าก็เอามาเลี้ยงไว้นะคะ แล้วก็ได้ทำจำนวนไว้นะคะ มีต้นลูกแบ่งอยู่ที่50บาทนะคะ ในกระถาง4นิ้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโทนออกสี ไม่ใช่แดงนะคะ เป็นสีออกสีแสดอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะสีนี้ค่ะ แล้วก็เป็นใบผิวๆหยักๆข้างๆค่ะ อันนี้สวยมากเลยนะคะ อยู่ในกระถาง10นิ้วนะคะ แม่ค้าก็ยกไม่ไหวถ่ายยังไงดีถ่าย มันไม่เห็นเต็มฟอร์มเนาะ นี่ค่ะ ถ่ายจากมุมกว้างนะคะ อันนี้คือสาวสะขวัญนะคะ แล้วต่อมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหงหยกนะคะ มีกระถาง4นิ้วแบ่งอยู่ที่50บาทนะคะ อันนี้ก็ ในส่วนของ พิมลราชนะคะ พิมลราชมีกระถาง4นิ้วแบ่งอยู่ที่50บาทนะคะกำลังออกดอกเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่สวนยังไม่ได้ผสมเกสรนะคะ มีแต่ผ่าหัวกระแยกหนอนะคะ ยังไม่ได้ผสมเกสรไม่ได้ทำลูกไม้นะคะ ถ้าลูกไม้ตัวไหนที่มีในสวนมาก็คือจะมาจากสวนอื่นที่แบ่งปันให้มานะคะ แล้วก็จะมีนางเกาสุริยานะคะ นางเกาสุริยานะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะ สะโพกกว้างนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ มีกระถาง4นิ้วแบ่งอยู่ที่50บาทนะคะ แล้วก็จะมีแววมยุรา แววมยุรยาเป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้ใหญ่ไม้เก่านะคะ อันนี้ก็คือมีกระถาง4นิ้วแบ่งอยู่ที่50บาทนะคะ แล้วก็จะมีไก่แก้วตาเสือนะคะ มีกระถาง4นิ้วแบ่งอยู่ที่50บาทนะคะ อันนี้ก็มืดมากแล้วนะคะ ก็คือ แทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะยังไงคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ